ต้องบอกว่าแม้จะผ่านช่วงเวลาแห่งการสูญเสียนะคะคุณแม่งามทิพย์มาเพียงหนึ่งอาทิตย์ค่ะแต่พี่น้องในบ้านฉัตรบริรักษ์ก็พยายามสร้างรอยยิ้มให้กันและกันนะคะล่าสุดค่ะต้องบอกว่าเป็นภาพที่แบบว่าหลายคนเห็นแล้วก็เออเขาก็มีความแบบยิ้มแย้มได้แล้วนะคะ
ค่ะ อืม
ยกขยงกันไปทำบุญปล่อยปลาหน้าเขียงอุทิศให้กับคุณแม่นะคะแล้วไม่ไปเปล่าค่ะอุดหนุนล็อตเตอรี่พี่ๆแม่ๆกว่าห้าสิบใบ
อืม ค่ะ โอ้โฮ
ห้าสิบกว่าใบคุณผู้ชม
นี่ต้องเปลี่ยนชีวิตกันเลยนะเนี่ย เป็นเศรษฐีได้เลย
เออ นะคะตามภาพที่เห็นแล้วค่ะบอยหน่องพัดน้องวันใหม่และคนสนิทในครอบครัวค่ะพากันไปไปปล่อยปลานะคะทำบุญให้คุณแม่ค่ะ
ค่ะ อืม
บอยเล่าไว้ในจีนะคะบอกว่าคุณแม่งามทิพย์ชอบปล่อยปลาที่สุดแม่เชื่อว่าการปล่อยปลาหน้าเขียงคือการให้ชีวิตให้พวกเขาได้ไปมีชีวิตที่ดีต่อต่อไปในอนาคตเนี่ยค่ะการปล่อยปลาทุกครั้งเนี่ยผู้ตนจะชวนแม่มาด้วยทุกครั้งนะเป็นความเชื่อเนาะ
ค่ะ
วันนี้ปล่อยปลาหมอไปทั้งหมดเก้าสิบเก้าตัวตามที่แม่ชอบเมื่อก่อนเนี่ยตอนแม่ยังอยู่แม่จะยืนแตะไหล่ลูกๆนะคะตอนที่กำลังปล่อยปลาลงน้ำนะคะบอกว่าเออเนี่ยแหละนะคะจะได้บุญพร้อมกันก่อนจะทิ้งท้ายนะคะลงท้ายในจีบอกว่าคิดถึงนะแม่นะคะแต่อย่างที่บอกในแต่อย่างที่บอกนะคะในความคิดถึงก็มีเรื่องฮาค่ะ
อืม ค่ะ
คือไปทำบุญไม่ได้ไปเปล่าค่ะเพราะว่าบอยเนี่ยเล่าอีกว่าค่ะว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่สามารถต้านทานได้เลยก็คือพี่ๆคนขายลอตเตอรี่ที่ท่าน้ำเนี่ยคุณผู้ชม
ค่ะ โอ้โฮมาหลายแผงขนาดนี้ก็ต้องใจบางกันบ้าง
แพ้ทาง แพ้ทางตลอดนะคะพี่ๆเขามาอวยพรพร้อมวลีเด็ดที่บอกว่าทำบุญแล้วรวยแน่นอนค่ะ
ค่ะ อุ๊ยตายแล้วสมพรปากคุณพี่
เออนะคะรู้ทั้งรู้ว่ามีความเสี่ยงนะคะแต่ก็มันเกินต้านนะคุณผู้ชมนะคะจัดมาจุกๆนะคะชุดละสี่ใบทั้งหมดดิฉันนับแล้วค่ะ
อืม เท่าไรจ๊ะ? เออ ๆ ๆ เท่าไร?
สิบสี่ชุดรวมทั้งหมดห้าสิบหกใบ
นี่ถ้าถูกขึ้นมาอภิมหาเศรษฐีเลยนะเออ
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมที่เห็นหน้าจอเนี่ยแหละค่ะแล้วตอนปล่อยปลายังไม่ลืมที่จะขอพรจากคุณแม่ด้วยนะคะงวดนี้ขอเต็มๆอ่ะไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
ค่ะ อืม
ก็เอาบุญให้แม่หมดเลยนะ งวดนี้ขอตรงๆสามตัว เพี้ยเพี้ย งวดที่แล้วหงายหลังกันทั้งบาง งวดนี้ขอแบบสามตัวเพี้ยเพี้ย
เราเลือดนักสู้นะแม่บอก
เรามันเลือดนักสู้นะพี่แม่บอก
พี่บอย พี่บอยพี่บอยมักน้อยมากนะ ไม่ขอรางวัลที่
โอ
หนึ่ง
้
ขอ สาม ตัวเอง <chuckles>
เออนะคะไม่รู้ว่าจะจัดเต็มแบบล็อตใหญ่แบบเพี้ยๆหรือเปล่านะคะพี่ชายคนโตขอพรแม่ไว้แบบนี้ค่ะแต่ที่แน่ๆน้องคนรองเฮียหน่องค่ะคอมเมนต์ทันทีบอกว่าหนึ่งกรกฎาคมนี้เตรียมเกษียณแล้วนะแม่ไม่ได้ลาไปไหนแล้วรวยมาก
ค่ะ อืม ค่ะ ยังไงคะ? เออ ค่ะ ฮะ <chuckles> คือกะจะถูกลอตเตอรี่เลย
โอ
ไม่ต้องทำงานกันแล้ว
้ แต่ว่าใดๆนะคะเฮียพัดนะคะน้องคนที่สามค่ะลูกชายคนที่สามมาคอมเมนต์แบบช็อต
ค่ะ อืม ค่ะ
feel เลยค่ะ
อืม
แม่บอกถ้ากูอยู่เนี่ยจะโบกให้เลยซื้อขนาดนี้เอ
<laughs> ห้าสิบหก
อนะคะ
ใบเองแม่เออ
ใช่นะคะแต่ว่าก็เนี่ยแหละค่ะเป็นความน่ารักภายในบ้านนะคะแล้วคุณผู้ชมดิฉันก็ไปช่วยงานศพเขาตลอด
ยังไงคะ?
หน่อง
เธอจะหวังหารลอตเตอรี่เขาเหรอหรือยังไง?
ลูกคนที่สอง เขาเป็นคนที่แบบว่ามีความเชื่อเรื่องตรงนี้มากนะคะแบบซื้อลอตเตอรี่แน่นมากแต่อย่างที่บอกงวดที่แล้วเงิบแต่ว่างวดนี้อย่างที่บอกไปแม่ต้องให้โชคแล้วแหละ
ค่ะ ยังไงเฮียหน่องว่าไง? เออ อืม <chuckles> งวดนี้อาจจะหงายก็ได้นะ <chuckles> ประมาณนั้นเอ
หงายแบบว่าดีใจมากเออนะคะเอาเป็นว่าก็แล้วแต่ความเชื่อนะคะแต่รวยแล้วก็อย่าลืมกันนะคะบอยจ๋า
อ ค่ะ เขาหาร สี่ พี่แจ๊คเขามีกัน สี่ พี่น้อง พี่แจ๊คไม่ต้องไปร่วมหาร ห้า กับเขา
เพื่อเป็นเป็นพี่เลี้ยงวันใหม่ก็ได้เออค่ะ
<chuckles> โอ้โฮเอ็นดู